ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาหาเจก ประจำนะครับ ซึ่งเหมือนกับอาจารย์ของหนึ่งท่านนะครับ ก็ ก็ตั้งข้อสงสัยว่า องค์เนี้ยสรุปว่ามันเป็นพิมพ์อะไร ก็ให้เจก ถามเจกหน่อยว่าทำไมถึงเจกบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เพราะอะไร
อืม
นะครับ
คือ พระองค์นี้นะ บางคน บางคนนะเขาก็บอกว่า เป็นเส้นได้ใหญ่ ไอ้ที่เขาเรียก ว่าเป็นเส้นได้เส้นได้ใหญ่เนี่ยความจริงก็เป็นนักเล่นพระ รุ่นเก่าๆนะเขาจะใช้ เล่
อืม
ใช้เล่ เพื่อจะซื้อพระองค์นี้เนี่ย ในราคาเส้นได้
อืม
ความจริงแล้ว พระองค์เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่
ครับ
แต่ว่าเขาจะไม่บอกว่าพิมพ์ใหญ่เขาจะออกเป็นลูกครึ่งว่าเส้นได้ใหญ่ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่บอกเส้นได้ใหญ่ความจริง เป็นพระพิมพ์ใหญ่
เพื่อที่จะ
แต่ที่แตกต่างที่ว่าผมว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ก็คือ ถ้าเส้นได้เนี่ย นะ ซุ้มเนี่ย จะเป็น เล็กซุ้มเล็ก
เราจะเรียวเล็กกว่า
นะ ครับเส้นเส้นซุ้มนี่จะเล็ก
ครับ
นะ วงแขนนี่ก็เล็ก
อืม
หน้าก็เล็ก
ครับ
ฐานก็เล็ก เป็นขีดเฉยๆเป็นขีดเฉยๆแม้กระทั่ง
ครับ
หน้าตักนี่ก็เป็นขีดเฉยๆแล้วก็ยกเข่าหน่อยนะ ข้างล่างนี่ก็เป็น เส้นสองเส้นคู่กันมา
ครับ
ไม่ใช่ใหญ่ตัน
ตรงนี้ใช่ไหมที่ถึงคือด้านล่างสุดใช่ไหมเจ๊
นะ อ่า อันเนี้ยนี่ฐานนี่ฐานนี่
ฐานล่างสุด
ฐานจุดเนี่ยฐานฐานที่หนึ่งเนี่ยนะ
ครับ ครับครับ
เนี่ยเนี่ยมันตัน นะ ใหญ่แล้วก็เป็น ลักษณะ เส้นได้ไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้
ครับ
นะฐานที่สองนี่ก็เส้นได้ก็เป็นขีดเฉยๆอันนี้จะออกเป็น
หัวสิงนะ
หัวสิงออกเป็นหัวสิงอย่างนี้เนี่ยนะ
เออผมผมผมก็สังเกตว่าเป็นหัวสิง
จะเล็กแล้วก็มาหัวใหญ่
ครับ
เล็กแล้วก็หัวใหญ่
ครับ
นะเนี่ยซุ้ม ก็ใหญ่
ครับ
นะ แล้วก็วงกว้างขององค์พระของวงแขนอะไรก็ใหญ่
ครับ
นั่นหมดใหญ่หมดอกพระก็ใหญ่ นี่นี่คือ เรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่แต่ว่า
แล้วก็จะหนาอย่างที่เจกบอกใช่ไหม
แต่ว่าพระองค์เนี้ยติดตื้นไม่ใช่เฉพาะองค์นี้พระที่ติดตื้น คนนักเล่นรุ่นเก่าจะใช้คำว่าเส้นได้ใหญ่
เพื่อที่จะ
เพื่อจะซื้อราคาถูก
โอ้โห
นะ
คลายความสงสัยผมเพื่อจะซื้อเจ้าของพระในราคาที่ถูก
ซื้อให้ถูก
อ๋อ
นะ
ไอ้เส้นได้ใหญ่จริงๆไม่มีหรอกก็คือพิมพ์ใหญ่แหละ
พระ ไม่มีแต่จริงๆแล้ว เขาเขารู้กันแล้วรู้กัน
เส้นได้ก็คือเส้นได้
ได้ก็ได้ใหญ่ก็ใหญ่ นะ
อืมแต่พอฐานข้างล่างตันปุ๊บคือเป็นพิมพ์ใหญ่หมด
ใช่
และจะมีเฉียงเฉียงคือมันจะไม่ตรงไม่ตัดตรงเหมือนเส้นได้ธรรมดา
มันไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
คนละเรื่องเลย
เอาไปเทียบกันแล้วจะรู้เลยว่า มันคนละคนละไซส์กัน
คนละแบบนะ
คนละรูปคนละศิลป์นะ
ครับ
คือ ความจริงก็คือความจริงนะ นี่คือ
กุศโลบายของนักเล่นรุ่นเก่า
ก็ธรรมดา
<laughs> วันนี้ก็ถือว่าคลายความสงสัยนะครับ ที่ได้ เจกประจำได้บอกผมในวันนี้นะผมคลายเคลียร์ใจมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณเจกมากๆนะครับที่ทำให้คลายคลายความสงสัยผมด้วยนะครับ
ครับครับ
ก็เพื่อนๆก็ถ้าอยากจะสนใจ อยากจะให้เจกเช่าหา ก็รอหลังโควิดนะ มาเจอเจกได้นะครับ ที่พาต้าปิ่นเกล้านะครับ ถ้าเผื่ออยากพบเจอผมก็เจอผมได้ที่พระรามห้านะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับของเจกประจำอู่อรุณนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อ้วนลอยฟ้าช่วยติดตามด้วยนะครับ ผมใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ